ฟอร์ดพระราม 5 แข็งแกร่งดุดันไม่เหมือนใคร
ฟอร์ดพระราม 5 ปรับปรุงใหม่โฉบเฉี่ยวไฉไลถูกใจลูกค้า โชว์รูมพร้อมต้อนรับเชิญเลยครับคุณลูกค้า โปรโมชั่นคุ้มราคาเชิญเลือกหาตามสบาย รถกระบะก็มีให้เลือก 7 ที่นั่งก็มีให้ชม ซุปเปอร์คาร์เชิงพาณิชย์ก็มีให้เลือก เจ้าถนนนี่ละเดอร์ฟอร์ดแรปเตอร์ก็มีให้ เชิญเลยครับคุณลูกค้า เดี๋ยวผมจัดหาที่จอดให้ ดอกเบี้ย 0% เราก็มีโปรดาวน์ฟรีเราก็ให้ โปรชุดแต่งก็โดนใจ แหมทำให้ใจสั่นบ้างไหมแก คิดถึงรถฟอร์ดคันใหม่ จำหน้าเซลล์คนนี้ไว้ ชื่อตูมตาม โทรเบอร์นี้ 0946681542 รับจองฟอร์ดทุกรุ่น